สวัสดีครับผมเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในงานครัวคุณต๋อยนะครับที่เซ็นทรัลนครปฐมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมร้านค้ากันนะครับผม ตามมาเลยนะครับ ก็จะมีนี่ครับร้าน
หมูยอชิมได้นะคะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ
ข้าวดีกว่า
นี่ครับผมมีร้านค้านะครับเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับ คนมาเที่ยวเยอะนะครับคนมาเที่ยวเยอะมากเลยครับ นี่เป็นขนมครกนะครับ แล้วก็มีเป็น บัวลอยนะครับเนี่ยครับ นี่เป็นผลไม้ปลาหนังนะครับ เป็นปลาส้มนะครับปลาส้มไร้ก้างนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นลูกหยีอันดามันนะครับเนี่ยครับลูกหยีอันดามันครับ อืม เนี่ยครับ ปั้นขิดนะครับอันนี้ครับผม
ลองไหมลองได้ลูกค้าถ้าชอบค่อยแวะกลับมาเลยร้านนี้ไม่ซีเรียสเพราะว่าทุกอย่างในร้านเราทำกันเอง
<chuckles> ครับขอบคุณครับ
ได้มีใน Shopee Facebook Lazada นะจะติดตามด้วย ลองได้นะลูกค้า
<chuckles>
ไหม
ครับ
ก็ได้นะ
จ้าขอบคุณครับผม
ตอนนี้น้ำแห้งค่ะ
โอ้ซื้อเลยขอบคุณครับ เข้าซอยนี้เปล่า นี่เป็นบ้านปลาทูนะครับนี่ครับ ก็มี ขนมปังนะครับนี่ขนมปังครับผม เป็นร้านเนี่ยครับทอดมันครับทอดมันครับ คนมาเที่ยวเยอะมากเลยครับคนมาเที่ยวเยอะมากเลย ครับ
แกแกแพ้นมวัว
เป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะครับนี่ครับผม อุ๊ยโทษครับ เกี๊ยวซ่าครับเกี๊ยวซ่า
กล่องเล็กหกสิบกล่องเล็ก กล่องเล็กหกสิบกล่องใหญ่ร้อย
นี่เป็นขนมกุยช่ายนะ
ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณครับชิมแล้วครับ
กุ้งตัวใหญ่มากเลยครับ
What? Yeah, not clean, but
อันนี้เป็นหอยจ้อปูแม่วันนานะครับเนี่ยครับ ดูน่ากินมากเลยครับเนี่ยครับ ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับได้มาลองชิมชิ้นหนึ่งนะครับเนี่ย ลองดูนี่เป็นหมูยอนะครับนี่หมูยอ นี่ฮะโอ้โหดูน่ากินมากครับเนี่ยครับ
ฟรีได้เลย
ครับ มีไก่ทอดเครื่องแกงใต้นะครับเนี่ยครับ ก็มีขาหมูนะนี่ขาหมู ขาหมูอาโปนะครับนี่โหน่ากินมากเลยครับ ขาหมูเนี่ยครับ นี่ครับโอ้ดูขาหมูชิ้นใหญ่ๆครับ ชิ้นใหญ่มาก เนี่ยครับผม ก็มีนี่ครับน้ำพริกครับน้ำพริก มี ลูกชิ้นปลานะครับนี่ลูกชิ้นปลานะครับ อันนี้เป็นนี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ปลากรอบลาซานญ่านะครับนี่ครับน่ากินครับ เนี่ยฮะโอ้น่ากินมากเลยดูชิ้นใหญ่มากเลยครับนี่ นี่เป็นกระเพาะปลาแล้วก็มีนี่ครับเป็นห่อหมกครับห่อหมกทะเลครับ นี่กระเพาะปลาครับ เนี่ยครับผมกระเพาะปลาใหญ่มากเลย อันนี้เป็นขนมครับนี่ขนมครับ นี่น่ากินมากครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะนะครับผมนี่ครับลองดูก่อนนะครับ นี่เป็นอะไรเอ่ย นี่ครับ ขนมสาลี่นะครับขนมสาลี่ครับผม อันนี้ก็เป็นแคบหมูนะครับนี่แคบหมูครับนี่ครับ ขนมไทยนะครับนี่ขนมไทย สีสันสดใสมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ เนี่ยครับ ขนมไทยสีสันสดใสมากเลยครับเนี่ยครับ ครับผมเนี่ยฮะ โอ้